ความกลัวของมนุษย์ที่ยังโง่ก็พึ่งสิ่งโง่โง่ แก้ไขไปแบบโง่โง่ตามเรื่องตามราว แต่ถ้าหากว่าความกลัวนั้นมันลึกซึ้งลงไปกว่านั้น กลัวที่ของที่มันลึกซึ้ง พระพุทธเจ้าของเรานี่ก่อนเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็กลัวเหมือนกัน แต่ไม่ได้กลัวแบบคนเขาทั้งหลาย ท่านกลัวสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น สิ่งนั้นคือที่ท่านกลัวนั่นคืออะไร ท่านกลัวความเกิด กลัวความแก่ความเจ็บความตาย หรือพูดท่านว่าท่านกลัวความทุกข์กลัวความทุกข์ แล้วก็ไม่ใช่กลัวแล้วก็นอนเอามือปิดหูปิดตาคลุมโปงไม่ใช่อย่างนั้น อย่างนั้นมันไม่ได้อะไร ท่านกลัวแล้วท่านค้นหาสาเหตุ ว่าความกลัวนี่มันเกิดจากอะไร เรากลัวอะไร อะไรเป็นเหตุให้เกิดความกลัว ความกลัวนี่แก้ได้หรือไม่ พระองค์ก็คิดค้นว่าต้องเป็นเรื่องแก้ได้ อันนี้พระพุทธเจ้าของเราเมื่อเป็นเจ้าชาย ท่านอยู่ในวัง จะไปคิดปัญหาว่าความทุกข์คืออะไร มันมาอย่างไรมันไปอย่างไรจะแก้ไขอย่างไรนี่มันไม่ได้ ไม่สงบ เราเรียกว่าไม่มีกายสงบวาจาไม่สงบใจก็ไม่สงบ คนที่จะทำอะไรใหญ่โตสำคัญนั้น หนึ่งต้องได้กายวิเวกคือความสงบทางกาย ได้จิตวิเวกคือความสงบในทางจิต ได้อุปธิวิเวกคือว่าไม่มีสิ่งรบกวนใจภายในกิเลสไม่รบกวนใจ จึงต้องคิดว่าอยู่ที่ไหนจะได้กายวิเวก กายวิเวกนี่ต้องไปอยู่ที่สงบ ไม่มีใครรบกวน ไม่มีเสียงไม่มีรูปไม่มีกลิ่นไม่มีอะไร ที่จะมารบกวนจะเรื่องทางกายให้วุ่นวาย จิตก็จะไม่วุ่นวาย เรียกว่ากายวิเวก แล้วเมื่อไปได้กายวิเวกจิตมันเริ่มสงบเอง เพราะไม่มีอะไร พระพุทธเจ้าท่านจึงหนีออกไป ทำไมเวลาออกจึงไม่บอกให้ใครรู้เอา บอกก็ยุ่งเลย สมมติเราบอกนางพิมพาว่าพรุ่งนี้ฉันจะไปป่านะ นางพิมพาก็ไม่ได้หลับได้นอน แกก็ต้องกอดแข้งกอดขาไว้ไม่ให้ไปนะ บอกพระเจ้าสุทโธทนะพระองค์ก็ปิดประตูไม่ให้เคลื่อนไหวนะเอาทหารล้อมวังเลยนะนี่เลยก็ไปไม่ได้ จึงจำเป็นจะต้องหนีในเวลากลางคืน รู้แต่นายฉันนะคนเดียวก็นายฉันนะน่ะเป็นควานม้า เป็นผู้เลี้ยงม้าดูแลม้าฉันนะจันทกะซึ่งเป็นม้าตัวเก่ง พระองค์ก็ขึ้นหลังม้าไปกันเลยหนีไปเพื่อหาความสงบ